สวัสดีครับยัง
น้ำหกหมดแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ่ะมาสวัสดีพร้อมกันเร็วๆต้นน้ำมา
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้ทำอะไรคะ
รดน้ำต้นไม้
ไหนดูซิฝักบัว บัวรดน้ำอยู่ไหน โอ้โห น่ารักมาก
น่ารักเหมือนช้าง แม่ทำไมใบใบไม้มันไม่เปียกอะ
มันไม่เปียกเพราะว่ามันมัน นี่คือชวนชมของป๊าป๊า อันนี้ใครเพาะกวักมรกตเนี่ยข้าวหอมกับ
ต้นน้ำกับข้าวหอม ช้างมรกต
กวักมรกต
น้องช้าง ต้นนี้มีเกาะกันกระสุน
ทำไมอ่ะ
ต้นน้ำเออคืออะไร
อ๋อใส่หลอดดูดครอบไว้
แม่หนูรดตรงขาวๆได้ปะ
ลดได้ เยอะเลยชวนชมของ
อุ้ย มีต้นเล็กๆด้วย นี่เติมน้ำหน่อย เติมเลย เฮ้ยโทษ
แล้วก็มีต้นเล็ก
โอ้โหหนัก เจ๊รู้ไหมวิธีเติมรดน้ำของตีทำไงรู้ไหมตีจะฉีดเข้ารากตัวต่อตัว เห็นไหมเนี่ย อ๋อ เนี่ย เจอแล้ว เนี่ยเห็นไหมตีจะฉีดเข้ารากเลย อันนี้ก็มี
ๆไหนฉีดเข้าล่างยังไง
มีนี่ก็มีราก เนี่ยฉีดเข้าไปตรงรูโบตรงเนี้ย ใช่ อันนี้รูโบน้อยจัง ต้นนี้รดยังรดแล้วไปนิดนึง ใส่อีกนิด ต้นเนี้ยล่ะรดยังรดไปนิดนึงจะรดยังไงดีเพราะว่าเดี๋ยวน้ำหมดต้องฉีดเข้าราก โอ้โหรากมากมีเมล็ดสีฟ้าๆคืออะไร
ฟ้าไหน
ก็
อ๋อ ปุ๋ยป๊าป๊าเพิ่งจะใส่ปุ๋ยไป
ปุ๋ยสีฟ้าฟ้าๆนะ
ปุ๋ยเม็ดเล็ก ๆ ใช่ไหม
สีฟ้าฟ้าๆเจ๊เจ๊เอาไปใส่น้ำให้มามีหนูเดานะ
ใช่
มันอันนี้ใช่ไหมเจ๊
ใช่ใช่
อันนี้ใช่ไหมคะหม่าม่า
ใช่ อันนี้คือปุ๋ยที่ป๊าป๊าใส่เข้าไป
ทำเองหรือว่าซื้อมา
ซื้อมาค่ะ ที่ปุ๋ยที่เราใส่นี่คือปุ๋ยนี่ ขวดสีแดงนี่คือ
น้ำนี่
น้ำหมัก น้ำหมัก
น้ำหมักชีวภาพ
ใช่ เอามาผสมน้ำแล้วก็ลดไป
ไปต่อ
ต่อทางนู้นต้นน้ำตามมานะ
KO
นี่คือผักกาดผักกาด
ผักกาดเป็นถั่วงอกไง
อะ มันก็ค่อยๆงอก แล้วก็มีตำลึง
มีพริกด้วยเหรอ
โหระพา
มีนี่พริกเหรอ แดง
ใช่ พริกกินเสร็จก็เททิ้งไว้ นี่ก็ผักรดน้ำเข้าไป
ๆเข้าไปเข้าไปเข้าไป อุ้ยจะเติมนะ
ตรงนี้ก็มีต้นกล้วยเพาะไว้ทุกอย่าง ก็มีใบชะพูด้วย ขาอยู่นู่น ใบเตยอยู่นู่น
เออมามีหนู
นี่คือต้นมะเขือยาว
มันพริกมีใช่พริกป่นปะ
มะเขือยาว
มีนี่ใช่พริกป่นไหม
ไหน ไม่ใช่
เหมือนพริกป่นเลยอะ
มันเป็น
เฮ้ยต้นน้ำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกพี่ นี่คืออะไรเนาะจำไม่ได้ แต่ออกดอกแล้วจะสวยมาก นี่คือดอกของ
ดอกชะบัง
แล้วก็มีชวนชมของเด็กๆ คนละกระถาง
เนี่ยรถต้นนี้
สวยงามพระรามสองที่ชอบกิน
รถ สู้
คือมะแวง
สู้
รดน้ำไว้กิน
สู้
สุดท้ายจะไปรดต้นอะไรคะ
มะม่วงมะกรอกมะเฟืองมะปราง
นี่คือต้นมะม่วง
มะหมวย
มะม่วงเรามีสองต้น ต้นนู้นกับต้นนี้
โอ้หนักเจ๊ไปรถต้นนู้น โอเค เดี๋ยวเจ๊สงสัยค่ะสายพันธุ์
วันว่างๆ เวลาเราอยู่บ้านเราก็จะมีกิจกรรมแบบนี้ละจ้า เด็กๆก็ทำงานรดน้ำต้นไม้ช่วยกันเพาะต้นไม้เลี้ยงปลา
ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
กดกระดิ่งด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วย